สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับช่องจูเนียร์น่ารักอีกแล้ว เย้ และอยู่กับ อีกแล้ว จะบอกว่าเสียงหายเหรอ ใช่นะทุกคน แก้ม โอเคทุกคนเหมือนว่า แก้มจะได้หายตัวไปอย่างลึกลับ โอเคทุกคนเราจะเปลี่ยนวิธีการคุยก่อนนะ เพราะว่าเสียงแก้มในนี้มันแบบมัน เออใช่เสียงมันกระตุกมาก เสียงแก้มตอนนี้คือกระตุกนะทุกคนเราจำเป็นจะต้องคุยกันแบบแปลกๆแป๊บนึงทุกคน ตอนนี้เราจะต้องรอเวลาให้แก้ม แก้มเกวางไปเลยก็ได้นะ โอเค แก้มวางแล้วนะทุกคนเราโทรหา แก้มอีกหนึ่งสาย เสียงหายอีกแล้วเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
โอเค อันนี้เสียงดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าในคอมในในคอมเราเนี่ยเราเราแบบติดเราเปิดโปรแกรมเยอะ
อ่ะไม่ลบโปรแกรมออกอ่ะ
ก็ไม่คือโปรแกรมมันจะจำเป็นต้องเปิดแต่ที่แต่ที่กระตุกคือน่าจะเป็นโปรแกรมถ่ายคลิป มาทุกคนคราวนี้เราจะมาเล่นโหมด beta ของเขาเลยก็คือ Survive the Night นะทุกคน ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Panik คือเกมเครื่องดูดฝุ่นแห่งปีนะทุกคน
ความเป็นจริงมันก็ออกมานานแล้วแหละแต่ว่าพวกเราเพิ่งมาถ่ายคลิปตอนนี้เนาะ
ใช่เราก็เคยเล่นแล้ว แล้วก็น่าจะรู้วิธีเล่นแต่อันนี้เป็นโหมดใหม่นะคือ Limited Beta ปะเราเราไปลองเล่นกัน
ไปเข้าไปเลยเออ
เราอาจจะเล่นแค่สองคนนะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าไม่แต่ถ้าเล่นสองคนนะมีสิทธิ์ที่แก้มจะเป็นนะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเข้ามาแล้วคืออย่าให้เขาเข้ามามากเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนแก้มกดออกเลยกดออกไม่มีใครเล่น
ออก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 ไม่มีคิวไม่มีคิวไม่มีคิวเออ
อ่ะเอามานี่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 เออเอา bot หรือ player ดีไอ้แก้ม
อืม มีแต่คนเลือก เออ อันนี้ก็ได้
bot bot bot
เลือกตามเขาแบบ
แกอยู่ในช่องสีเขียวใช่ไหม
ใช่ในช่องสีเขียว นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีจ้า ไป คิดว่าน่าจะต้องใช้วิธีนี้กับทุกคลิปเลยถ้าจะเล่นกับแก้ม
อันนี้ก็คือจะต้องรอเวลา อันนี้จะมีใครเป็นไหมเอ่ย
คิดว่าไม่น่าจะใช่เรานะ
ก็อาจจะไม่เป็นเราทุกคนเราเห็นมาแล้ว ใช่ค่ะ เราเห็นมาแล้วค่ะพูดถูกค่ะเราเห็นมาแล้วมันอยู่ฝั่งนู้น
เอ้ย เราไม่ได้เป็นนะทุกคน
ฝั่งนู้น
Why are you here? How did you get in here? There's scanner and emergency trapdoor. Leave now or they won't be happy.
อันนี้คือ
ประมาณว่าเขาให้เราเก็บของนะทุกคนแล้วก็มาใส่ตรงนี้นั่นแหละ เกมนี้ง่าย
ซึ่งมันก็แอบลำบากอยู่นิดนึงนะใครว่าไม่ลำบากก็
ทิชชู่ ทิชชู่เปียกคัพเค้กกล้วย
ทิชชู่เปียกกับเค้กกล้วย โอ้โห
ทิชชู่ อ่ะ เทคัพเค้กก่อน
เดี๋ยวตอนนี้คือหวังว่าหวังว่าจะไม่ตายนะ
ทิชชู่เปียกอยู่ไหนวะ ไม่รู้มัน คือเราเรียกมันว่าทิชชู่เปียกนะทุกคน เกมนี้เล่นง่ายไม่ยากเท่าไหร่นะ
อันนี้ยัง
แต่ว่า
เอานู้นก่อน
มีใครที่เห็นว่าแบบว่าเกมมันดูแบบแหลกๆหรือกระตุกกระตุกหน่อยก็ขออภัยในเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่าก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน คือเหมือนเราเปิดโปรแกรมเยอะ
โดนัท โดนัทเนาะโดนัทแครอทแตงโม ว้ายตายแล้วช่วยด้วย
ฉันช่วยเธอไม่ได้ เธออยู่ไกลฉันเกินไป
เอา
Oh my god Oh my god Oh my Oh my god
แกเหลือสองหัวใจอะเหลือสองหัวใจตายแล้วอะ
Oh my Oh my Oh my god
ใครมันกล้าเก็บเอาโม่มา
มันตาม มันมันตามเราติดๆเลยอะบอทแต่มันตามเรา ถ้ามันเจอเราเรื่อยๆอะเอ้ย กล้วยอยู่ไหนอะแก้มเจออ๋อนี่ไง
แกคือมัน
บานาน่า
แกเรา
ว้าย ตายแล้ว เหลือสองหัวใจ
อ้าวแกฉันก็เหลือสองตอนนี้ฉันหาโดนัท
ไม่ ต้องหาทิชชู่เปียกใหม่ เอ้ย ทิชชู่เปียกใกล้ๆ
ต้องหาโดนัทใหม่อ่ะ
เราจะแกล้งเขานะทุกคน ไป อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมี มันมีคนปิดทางเดิน
อยากจะบอกว่าตอนนี้เรา
เฮ้ย มีคนปิดทางเดิน
เราปิดใครใครใครปิดทางเดินอ่ะ
ไม่มันมี มันมีที่กันลื่นอ่ะ ไม่ให้เดินไปตรงนั้นน่ะ
ใครปิดวะมันปิดทำไมตอนนี้วะ
รู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนดูแบบ
เหมือนตอนนี้เราเจอมาแล้วอะ ทุกคนตอนนี้เราเราเราหลอนมากเลยนะ
ของ ของก็รีเรื่อยๆ
คือวิ่งไปวิ่งมา
ของก็หายากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้
อันนี้ต้อง
แปรงสีฟัน หัวหอมสับปะรด
ไม่ทุกคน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 
เอ้ย ไม่ใช่แปรงสีฟันปะ ยาสีฟันหัวหอมสับปะรด
เหมือน เราเรา
ยาสีฟันหัวหอมอยู่นู่นหมดเลย หัวหอมสับปะรดนะ ปะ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 
แครอท
นี่ไง หัวหอม สับปะรด
แครอทแครอทแครอทเราจะเราจะแต่กล้วย
เหลือเครื่องสแกนสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้โห
ไม่มีคนชนะแล้วเหรอ
ไวมาก
ไม่ไงว่า อันนี้คือเราต้องเก็บสามอันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย my god อุ้ยเหลือหนึ่งหัวใจแล้ว โอ้ my god นะ โดนัทแครอทแตงโม
บอกว่าระดับ
อ๋อเหลือหนึ่งหัวใจเลย
ตายตาย
เก็บตายแล้วเหรอ
เหลือหนึ่งหัวใจอ่ะทุกคนช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายตายนั่นไง
เอ้ยเหมือนกันเลย แก้มตายเหรอ
ทุกคนแก้มตายอ่ะ
ไม่
แก้มตายทุกคน
ไม่นะแก้ม แล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนผีอยู่ใกล้มาก
มันดักมันดัก อ่ะดูมันดักมันดักฉันอยู่ตรงทางแล้วที่ฉันจะเอาของไปไว้เลย
โอ้ my god แก้มพูดนะ
อันนี้เราก็จะ
อ๋อผิดอัน drop ไปเลย
ถ้ากดเล่นอีกครั้งมันจะได้ปะ
ถ้ากดได้อีกครั้งก็น่าจะเสีย Robux ไหม
ได้น่าจะเสียหรือปะ
มีคนเป็นที่สองแล้ว เราอาจจะได้เป็นที่สามนะทุกคน ส่วนแก้มก็คือจบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายตรงนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห คือกำลังจะเข้าไปแล้วนะ เอ้ย หรือเราลืมสแกนวะ โดนัทแตงโม
เราอยากดูจนแบบว่าคนได้
โดนัทแตงโมแครอทใช่ไหม
แตงโมแครอท ใช่มันจะมีโดนัทแตงโมแล้วก็มีแครอท
ถ้า โอเคปะ ไม่เราอ้าว อ๋อ เปลี่ยนที่ ไม่น่าล่ะเมื่อกี้ ความอันตรายเยอะมากเลยอะตอนนี้ Dangerous up
เฮ้ยอยากเห็นจูนเล่นอะว่าตอนนี้จูน้เล่นเป็นยังไงบ้าง
เย ไม่เฮ้อยู่ที่สี่
ไม่ได้
ใช้เวลาเล่นสี่นาทีนะทุกคน รู้สึกว่ามัน มันก็ยากนะ มันยากอยู่นะ ไปแก้มกลับล็อบบี้เลย
อันนี้อันนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เราจะ